ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทยถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามว่าควานทอง
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นควรจะยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
ชุมชนโบราณบ้านสลักได ที่ตั้ง บ้านสลักได หมู่ที่ 1 ตำบลสลักได อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ละติจูด 14.884330 ลองติจูด 103.490522 อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลบุรุษีและตำบลแสลงพันธ์ ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลสำโรง และตำบลราม ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลเทนมี และตำบลตะออง ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลนอกเมือง เส้นทางคมนาคม ชุมชนโบราณบ้านสลักได หมู่ที่ 1 ตำบลสลักได อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศอยู่ในแถบลมมรสุมเขตร้อน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม และมีพื้นที่บางส่วนเป็นที่ดอน ลักษณะเมืองโบราณ ชุมชนโบราณบ้านสลักได เป็นเมืองหน้าด่านที่เชื่อมต่อกับชุมชนโบราณบ้านแสลงพันธ์ ชุมชนโบราณบ้านแกใหญ่ และชุมชนโบราณบ้านประปืด เป็นหนึ่งในเมืองหน้าด่านที่สำคัญของเมืองประทายสมัน คือตัวเมืองสุรินทร์ในปัจจุบัน มีแผนผังชุมชนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเนินดินขนาดใหญ่รอบคูเมือง มีคันดินล้อมรอบด้วยน้ำ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของชุมชนโบราณ
โอ้ย นอ
คำว่าสลักไดเป็นภาษาเขมรแปลว่าสักข้อมือหรือชำระคดีจึงสันนิษฐานว่าชุมชนโบราณทั้งสองแห่งนี้เป็นสถานที่ซึ่งทหารรักษาการเมืองตั้งขึ้นเพื่อสอดส่องความปลอดภัยโดยการสร้างคูน้ำคันดินไว้เพื่อป้องกันข้าศึกและสัตว์ใหญ่เป็นปราการด่านสำคัญในการสอดส่องและเป็นกำแพงชั้นแรกสุดของเมืองประทายสมัน สภาพแวดล้อมโดยรอบของชุมชนโบราณ พื้นที่ส่วนใหญ่โดยรอบเป็นพื้นที่เกษตรกรรมผลจากการเปลี่ยนแปลงที่ปรากฏจากสภาพปัจจุบันเกิดจากการขยายตัวของชุมชนซึ่งส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิประเทศ การขยายของชุมชนทำให้เกิดการปลูกสร้างบ้านเรือนขยายออกมาจนรุกล้ำบริเวณคูเมืองเดิมบางส่วนของชุมชนโบราณทำให้ร่องรอยภูมิศาสตร์ได้รับผลกระทบบางส่วนถูกทับถมบางส่วนถูกทำลายจึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงตามสภาพปัจจุบัน
ภูมิใจฮักไทยเมืองสยาม
หลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ค้นพบ คูน้ำคันดินล้อมรอบ คูน้ำคันดินชั้นในเป็นรูปวงรีมีคันดินหลายชั้น คูน้ำคันดินชั้นนอกพบเฉพาะด้านทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหักมุม ลักษณะของโบราณสถาน ชุมชนโบราณสลักไดเป็นชุมชนที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เป็นหนึ่งในเมืองหน้าด่านที่สำคัญสังเกตจากลักษณะภูมิศาสตร์เป็นที่สูงและมีคูเมืองล้อมรอบหมู่บ้านสลักไดซึ่งเป็นที่ดอนน้ำไม่สามารถท่วมถึงได้ และมีกำแพงดินเก่ารอบหมู่บ้าน ลักษณะทางด้านเศรษฐกิจและสังคมชุมชนโบราณสลักไดเป็นชุมชนที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เป็นหนึ่งในเมืองหน้าด่านที่สำคัญสังเกตจากลักษณะภูมิศาสตร์เป็นที่สูงและมีคูเมืองล้อมรอบหมู่บ้านสลักไดซึ่งเป็นที่ดอนน้ำไม่สามารถท่วมถึงได้และมีกำแพงดินเก่ารอบหมู่บ้าน